เพื่อความเปิดเผยเป็นธรรมใจกว้างนะเพราะนั้นคณะกรรมาธิการของเราเนี่ยจึงเปิดให้สื่อมวลชนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาฟัง นะตลอดการประชุมเลยนะครับ วันนี้นะครับก็มาตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะมาประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญ เกี่ยวข้องกับ Entertainment Complex พวกเราเนี่ยในฐานะของวุฒิสมาชิกเนี่ยนะครับว่าได้ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาคณะหนึ่งเป็นกรรมาธิการวิสามัญก็ มีกรรมาธิการทั้งหมด34คนวันนี้เป็นการประชุมนัดที่2แล้วนะครับ หลังจากนัดแรกเนี่ยผมได้เป็นประธานกรรมาธิการชุดนี้นะแล้วก็วันนี้เรามาวางกรอบกันว่าเราจะทำอย่างไรเคลื่อน พลกันอย่างไรนะฮะ โดยสรุปวันนี้ก็มีมติอยู่ 4-5 ข้อนะครับ ประเด็นแรกก็คือว่าเพื่อความเปิดเผยเป็นธรรมใจกว้างนะเพราะนั้นคณะกรรมาธิการของเราเนี่ยจึงเปิดให้สื่อมวลชนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาฟัง นะตลอดการประชุมเลยนะครับ ท่านทำข่าวท่านเองได้เลยว่ามาฟังด้วยหูท่านเองเลยมาไม่ต้องไปฟังตอนสรุปข่าว นะครับยกเว้นว่ามีการประชุมลับซึ่งจะขอเป็นกรณีกรณีไปนะถ้าประชุมลับเมื่อไหร่เราก็จะเชิญสื่อออก นะครับถ้าไม่มีการประชุมลับประชุมโดยปกติก็เข้ามานั่งฟังได้เลยนี้ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นวิถีใหม่นะของการประชุมกรรมาธิการเหมือนกันนะที่ให้สื่อเข้ามานั่งฟังได้นะครับ ข้อที่2ครับเรา ตั้งอนุกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อให้การทำงานกรรมาธิการเนี่ยมันเร็วขึ้นเราตั้ง2อนุ อนุที่1เนี่ยก็จะเป็นอนุกรรมาธิการที่ศึกษาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ทางเศรษฐกิจข้อดีข้อเสียลงทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ต้องลงทุนต้องเสียหายอะไรบ้างหรือจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ นี่คืออนุกรรมาธิการที่1นะ อนุกรรมาธิการที่2ก็คือจะศึกษาในแง่ของสังคม นะจะมีกฎหมายบางส่วนนะครับแล้วก็รวมไปถึงความคิดเห็นของประชาชน ว่าคิดเห็นอย่างไรนะก็จะอยู่ในอนุกรรมาธิการที่2นะครับวันนี้ได้ตั้งท่านประธานอนุกรรมาธิการทั้ง2ท่านเรียบร้อยนะครับ ประเด็นที่3อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันก็คือว่า ในครั้งถัดๆไปเนี่ยเราจะเริ่มเชิญนะผู้ที่อยากจะเข้ามาชี้แจงนะอย่างเช่นตอนนี้ ครั้งหน้าเลยเนี่ยเราจะเชิญท่านนายกรัฐมนตรีก่อนเป็นท่านแรกเลยเพราะว่า ท่านเป็นจุดเริ่มต้นของพรบฉบับนี้ใช่ไหมท่านเป็นหัวหน้าของครม.นะครับแล้วท่านเองก็อยากจะชี้แจงเห็นไหมท่านจะบอกว่าให้สสแต่ละพื้นที่ลงไปชี้แจงชาวบ้านด้วยเพราะฉะนั้นในกรรมาธิการเราเนี่ยเราจึงอยากให้ท่านนายกเนี่ยได้มีโอกาสนะมาเล่าให้เราฟังเลยนะครับว่าพรบฉบับนี้ทำไมมันจำเป็นอย่างไรมันจะดีอย่างไรมันจะเสียอย่างไรฟังเลยจากปากท่านนะเราก็ให้โอกาสท่านได้มีโอกาสมาเล่าให้ผู้ทรงคุณวุฒิในกรรมาธิการของเราได้ฟังนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่ได้บังคับเนาะท่านจะมาหรือไม่มาหรือท่านจะมอบใครมาอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของท่านแต่ว่าอย่างน้อยต้องถือว่าเราเนี่ยเปิดโอกาสให้ท่านได้มีโอกาสชี้แจงแล้วนะครับ ประเด็นที่4ก็คือเรื่องของในการเชิญครั้งต่อๆไปนะ มีคนเสนอครับว่าเราน่าจะเชิญท่านอดีตนายกรัฐมนตรี อดีตประธานสภานะเพราะว่า กฎหมายการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะสองฝ่ายเนี่ยเป็นตัวหลักเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีที่เราอยากจะเชิญมาก็มีคนเสนอชื่ออย่างยกตัวอย่างเช่นท่านเศรษฐาทวีสิน ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะท่านชวนหลีกภัยนี่เป็นได้ทั้งนายกทั้งประธานสภา นะครับก็มีคนเสนอท่านประธานสภาก็มีอย่างเช่นท่านมีชัยฤชุพันธ์อย่างนี้เป็นต้น ท่านอาทิตย์อุไรรัตน์เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็อยากให้มาในกรรมาธิการของเรานะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณสรุปประมาณนี้แหละนะครับส่วนการประชุมครั้งหน้าเราลุ้นกันว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะมาในกรรมาธิการของเราหรือเปล่านะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามด้วยครับ